รายการสิ่งของสำหรับการฝึกเพิ่มพูนขีดความสามารถ พลซุ่มยิง
จะภาพสไลด์
พลซุ่มยิง
เลย ตามเช้า ตามเสีย
สำหรับ กำลังพล
คนเป็นเสีย
ปฏิบัติงาน
เลย
งาน งาน
เติมน้ำมันเติม เติมมา15 ลิตร ขึ้น ได้เลยได้มา ยังนะ ยังพอ มันมา แหมมันมีนะ เดี๋ยวประกาศไปเดี๋ยวนี้มันก็ต้องเรียก สิ่งนี้มัน นะ
ร่างกาย
มันไม่สนุกเลยมันเป็น ข้อความมา
มัน เอาน้ำมาให้ไงก็เอาเป็นเหมือนข้อความทางเลยพี่มันไม่นั่นแหละ
ไปที่เจ็ด
ไม่ไป จะรีบไปไหน
ไปเตรียมสไลด์ก่อนนะ
ดื้อทำยังไงก็ได้ออกจากหน่วยก่อนใช่ไหม ทำยังไงก็ได้ออกจากหน่วยก่อน
เราไป27แล้วประชุม29ต่อเนี่ยถึงกลับมา ประชุม
ดูก่อนน่าจะได้กลับมา
พักอยู่นู่นเลยก็ได้
อืม
ไม่มีใครอยู่หน้าไม่อยู่ ก็เลยต้องกลับมา หน้าก็ไปพาสวไป
<laughs>
ก็ไม่อยู่
ผมว่าจะเบิ้ลยาว3-4 วัน
นอนรออยู่นู่นเหรอ
เอาเถอะผมนอนรอที่นู่นก็ได้รอสไลด์นู่น
อืม
เตรียมไปเผื่อ ดูอ่ะ
เตรียมผ้าเตรียมเสื้อผ้าไปด้วย
เฮ้ยไม่น่าหรอก28ต้องมา ต้องไปส่งสน
ผมว่าเขาคงไม่กลับมาเลย
เดี๋ยวกลับ
ผมเสร็จแล้วครับเดี๋ยวแค่ที่ชี้แจงแค่แดงครับ
เออ
เนี่ยเขาวิดีโอมา ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าโอ้
เอาวิดีโอ วิดีโอมา2 ชั่วโมงอ่ะมึงนั่งตัดของกูดิ มึงนั่งดู2 ชั่วโมงอ่ะ
ไม่ได้นั่งทำใช่ไหมนั่งดูใช่ไหมโอ้โห
นั่งดู VR 2 ชั่วโมงอ่ะ
ไม่ต้องเอาคลิปมาเอาภาพใส่เลยนะครับ เออคลิปไม่เสร็จเลย
จริงๆไม่เสร็จครับไม่มีเวลาจะเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนไม่รู้ไปไหน ผมเข้ามาตอนตี 3
อ๋อพี่มาทำอะไรตีสาม
เข้ามาทำงาน
โอ้โห
ไม่รู้เหลือรู้เหนื่อยเลย นี่อยากไปโคราชแล้วเนี่ย
อ๋อ ไปดาวมอง
อ๋อไอ้เคียรู้ดีมึง เด็ก ข้างนอก
เฮ้ย
อ๋อเออผู้ช่วยส่งที่หมายไปให้นะ
ไปแล้ว ไม่น่า
ที่แรกเราไปรับที่สนามบิน สนามบินไปแล้วเราออกประตูสนามบิน ประตูออกสนามบินนะครับ ฝั่งนู้นไม่ใช่กองบินนะ แต่ขาไปอ่ะเราเข้าทางกองบิน เออตอนออกก็ออกเราออกประตูสนามบิน ออกประตูสนามบินแล้วก็ไปที่หอประกาศ ไปวน รอบหอประกาศแล้วก็จอดที่ศาลหลักเมือง ท่านไหว้ศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองเสร็จแล้วก็ ลงมาแล้วก็ไปผ่านวัดโพนิดนึง ผ่านไปขับรถเสร็จก็แวะไหม แล้วเราก็ไปที่ร้านกาแฟรีคอ
ปืนซุ่มยิง นำมาทุกนาย
รีคอ search ดูแล้วกันขึ้น search
ปืนซุ่มยิงขนาด .50 นิ้ว
เสร็จออกจากร้านกาแฟก็ขับไปผ่าน โรงเรียน
กล้องละกล้อง AGV ทุกนาย
น้ำพุ โรงเรียนน้ำพุหอนาฬิกาแล้วก็มาที่โรงเรียนกรมหลวงประจักษ์ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป ผ่านไปที่โรงเรียนอัมพวา
มันคือหลายแท้ไปเรียนหลักสูตรรุ่นยิงอุปกรณ์ไหม
แล้วก็ ตรงภารกิจท่านต้นตรงภารกิจที่อัมพวา หลัง มีคอปลงชื่อในไลน์ผู้ช่วยส่งไว้นะ ลอง search ดู มีเส้นทางแล้วกัน
ชุดฝึกฟางไม่ติดเครื่องแบบ เอากระดาษข้อ
เอา ติดคอมพิวเตอร์ ได้หนูไปโพสต์ก่อนก่อนไม่มีทำงาน
เมย์ได้แกทำคุณลักษณะมาด้วยนะ
ของกล้องใช่ไหมครับ ห้องควบคุมครับ
ไม่ของอุปกรณ์ที่ทำแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
ที่ผมส่งมาแล้ว
ไม่ใช่คุณลักษณะที่ ตามฟอร์มที่แก้ให้ผม
ครับครับที่ว่าขนมกรใช่ไหมครับ
เออ
แกส่งมาแล้ว
ส่งแล้วนะทุกอย่างใช่ไหม
ส่งให้เมื่อคืน
เงินประกันยุทโธปกรณ์2,000 บาทต่อหน่วย
นะ
ถุงทรายถุงผ้า
อ๋อไอ้สัตว์ มันไปจดเพิ่มนะไอ้เหี้ยถ้าของมาแล้วอะ ไม่ นี่จะพิมพ์ต่อ อะไรของมึง ก็มึงกดคลิปล็อกทำไมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ส่งก่อน
ไปมาก็จะเป็นเรื่อง <coughs> วุ่นวายแล้วเนี่ยปืน
อ๋อ
เรื่องอะไร
ดู
เรื่องเนี้ย
แค่นี้
พรุ่งนี้
อ่า
วุ่นวายกันแล้ว
มึง
ห้าคนห้ากระบอกอะ
รู้เหรอ หารู้
งาปืนด้วย
เอาปืนไปด้วยฮะหกกระบอก
ผมไงเรามีก่อน
ของเราเนี่ยเอาไปในนามของกองกำลังน่ะ หนึ่งกระบอก
กูยังไม่กิน
แต่ในส่วนของกำลังพลคนละกระบอกเนี่ย SR 25 SSG
เจ้าของร้านมา
300เนี่ย
มึงรู้ไหมว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาต้องพกปืนไว้ที่ตัวเขาอ่ะ มึงเช็คยัง
อืม ปัญหาเกิดแล้วเนี่ย
มึงเช็คยัง มึงอย่านะมึงซวยนะไอ้สัตว์ตายมาออกข่าวคนกระแส ไม่ออกคนกระแสไอ้เชี่ยแป๊กออกคนแรกเลย
หมุนกระป๋อง
ที่เหลือคนก็ออกคนกระแสก่อนนั่นแหละ
นี่มันตั้งเรื่องทับซ้อนกันไหมเนี่ยประชุมกรมนเนี่ย ผพกบเขามาตั้ง
ตอนไหนครับ
วันที่29
เว้น ทำอีกวิธีหนึ่ง เทคนึงทำนั้นน่ะไปดูเสือแล้วไปกินเหล้า
พบ
แต่มันจะไม่ได้อะไรไง
คุณว่า
พบ
เพราะว่า
เราที่กรุงเทพยังไม่มีเลยครับ
มี
ครับกรุงเทพมีแค่หน่วยครูพบ
โหแล้วเตรียมห้องประชุมเล็กไว้ไหน
โอ้มันทำไมมันนั่นจังเลยวะ
ตั้งทาง
เออ
ตั้งทาง
ไม่มี หัวหน้าป๊อก
ปืนซุ่มยิงขนาดอะไร
เฮ้ยเสร็จยังเบสคลิปวิดีโอ
ครับ
VTR เสร็จยัง
ก็เรื่องมันเป็นเรื่อง
วิทยาเป็นทำครับ
บางครั้งมันก็มาสายหนึ่งบางครั้งมันก็มา
เสร็จยัง
เห็นวิทยาเสร็จแล้ว
สายสามที่ไม่เคยมีประเด็นนั้นเลย
เสร็จยังไอ้ เต้ยไปไหนเต้ยอ่ะ
ที่เรื่องมาบ่อยๆแล้ว
เจ้ยนี่นะครับไปกินกาแฟอยู่
มันเข้าปบแล้วปบไม่ตั้ง
เสร็จยังไอ้รูปเล่มเพิ่มเติมข้อมูลอ่ะ
ได้ครับปบไม่ตั้ง ถ้าไม่เป็นที่ผมน้อยครับเอาไปให้ก่อน 45 วัน
ปืนซุ่มยิงขนาด 7.62 นำมาทุกนายปืนซุ่มยิงขนาด 7.62
ติดลมนอน ไป
ดูแล้วเราไปเยี่ยมตู้เช็คดู
ถามทำไมเรื่องของครับ
เสร็จแล้ว การ ผลิตการปกข้าราชการ
ไปดูอะไร
เรื่อง
ให้ผู้รับการฝึก ทุกนาย นำ
เต้นห้องเราต้องประกอบเนาะ
ปืนซุ่ม ยิง
พี่เดียวพี่ยักษ์นะครับพี่ก็ดูแลไปเลยค่าน้ำค่ากาแฟ พี่ยักษ์ครับบอกว่าพี่ยักษ์ดูแลครับให้ผมมาดูแลพี่
ให้ผู้รับการฝึกทุกนายนำปืนซุ่มยิง
นะฮะไปจำหน่ายนะ สวัสดีพี่ยักษ์
ขนาด
ติดภารกิจที่ผมมาดูแลพี่ครับก็เดี๋ยวผมฝากพี่ด้วยครับไว้ว่า
7.62 มิลลิเมตร
ว่า น้องเขาเย็นด้วยนะ เหี้ย
ให้ผู้รับการฝึกทุกนายนำปืนซุ่มยิง
ไม่อย่างนั้นเลย เบสยัง
ปืนซุ่มยิงSR
อ่ะขอให้เสร็จ ก่อนเที่ยงนี้จะได้ส่งให้เขาดูกันนะ จากห้องประชุม
ให้ผู้รับการฝึกทุกนายนำ
เดี๋ยวเตรียมรับเรียนร้อยเดี๋ยวซักซ้อมตอนบ่ายนะทุกคนครับ
การปกข้าราชการเพื่อช่วยเอื้อ
ใครรับตารับหรือใครรับ
รับหมดครับรับทุกส่วนแล้วครับ
ขอข้ามบทได้ไหมครับผมไม่ซ้อมได้ไหม
เออ ตาก็อยู่นี่ก็ได้ คนอื่นไปนั่ง นี่อะไร จัดเก้าอี้เฉยยังอ่ะ